สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวที่วัดคินคาคุจินะคะ วัดชิออนอิน แล้วก็ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ แล้วก็ศาลเจ้าเฮอันค่ะ เกียวโตก็จะเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังรู้สึกดีเหมือนเดิมค่ะ คือแบบว่าชอบเมืองนี้มากๆเลยอะค่ะ ที่แรกที่เราจะมาในวันนี้ก็คือวัดคินคาคุจิหรือว่าวัดทองนะคะ ถ้าเรามาในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้ก็จะสีแดงสวยแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่ามาช่วงนี้ใบไม้ก็จะสีเขียวสวยมากๆเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ แล้วก็จะเป็นทางเข้าตรงนี้นะคะ ทางเดินเราก็จะเดินเป็นวันเวย์นะคะ เราก็จะไม่กลับมาที่เดิมค่ะ เห็นแล้วนี่ก็นึกถึงอิคคิวซังเลยอะ สีทองกลางน้ำสวยมากเลยเนาะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ก็จะมีนักเรียนมาทัศนศึกษากันเยอะเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะให้โยนเหรียญอธิษฐานขอพรนะคะ เหรียญที่ใช้ก็จะเป็นเหรียญที่มีรูตรงกลางนะคะ พอโยนเหรียญเสร็จแล้วก็อธิษฐานเลยจ้า ระหว่างทางที่เดินนะคะ เขาก็จะขายเครื่องรางของกินของที่ระลึกอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายแขวนที่เป็นรูปของอิคคิวซังนะคะ พอเดินลงบันไดไปก็จะเป็นทางออกเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารในเกียวโตนะคะ มีความแบบคลาสสิกแบบเกียวโตมากๆเลยค่ะ อาหารก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นที่มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซาชิมิกุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นนาเบะคือหม้อไฟแบบญี่ปุ่นนะคะ เขาจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ พอผักสุกก็จะใส่เนื้อตามลงไปค่ะ ร้านค้าร้านอาหารแถวๆนี้ก็จะมีความคุมโทนแบบเกียวโตมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดเก่าแก่โบราณวัดนี้ด้วยค่ะ วัดนี้ก็คือวัดชิออนอินนะคะ จุดเด่นของวัดนี้ก็คือมีซุ้มประตูที่มีความสูงมากๆแบบนี้ค่ะ ถ้ามาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้ก็จะเป็นสีแดงหมดเลย และกลางคืนก็จะมีการแสดง light up ด้วยนะคะ พอขึ้นบันไดมาก็จะเจอวัดอยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริกันนะคะ ระหว่างทางที่เดินไปศาลเจ้านะคะ ก็จะมีร้านขายขนมขายของที่ระลึกเยอะเลยค่ะ มาถึงกันแล้วจ้า ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ มาถึงแล้วก็ต้องล้างมือก่อนเข้าไปในศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้านี้เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือศาลเจ้าจิ้งจอกนะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือมีเสาโทริสีแดงเยอะมากๆเลยค่ะ คือมาที่นี่กี่ครั้งคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยอ่ะ นี่ขนาดมาวันธรรมดานะคะ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยอะค่ะ ก่อนกลับก็ต้องแวะทานไอติมกันหน่อยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าเฮอันนะคะ ตรงนี้เหมือนระบบเซ็นเซอร์เลยอะค่ะ คือถ้าไม่มีคนน้ำก็จะไม่ไหล แต่พอมีคนเดินเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ น้ำเริ่มไหลละ วันนี้เราจะถ่ายรูปตรงด้านนอกนะคะ เราไม่ได้เข้าไปข้างในกัน เขาบอกว่าข้างในก็จะมีสวนที่สวยมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีถ้ามาเกียวโตนี่คือจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เขาก็จะมีตลาดนัดที่หน้าศาลเจ้าด้วยค่ะ ของที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแฮนด์เมดนะคะ แล้วก็มีกาแฟด้วยค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็นเสาโทอิสีแดงซึ่งเป็นจุดเด่นของที่นี่นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ